มาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องปลูกอ้อยครับ เครื่องปลูกอ้อยเหมือนกัน สภาพโอเคครับ สีไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าใช้งานได้ครับ สีไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าใช้งานได้ปกติครับตัวนี้ ดูแล้วนะครับ ตัวนี้สภาพ สีไม่สวยครับ แต่ว่าใช้งานได้ครับ ตกแต่งนิดหน่อยสวยกริบเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 34,000 บาทครับ ตัวนี้ใส่รถตั้งแต่ 60 แรงขึ้นไปครับ ใส่รถตั้งแต่ 60 แรงขึ้นไปจนถึง 95 แรงครับ จนถึง 95 จนถึง 100 ครับ ใช้ รุ่นนี้สวยเลยครับ มาดูอีกตัวครับ ตัวนี้เป็น หัวปลูกเหมือนกัน หัวนี้สภาพสวยเลยครับ สภาพสวยเก่าเก็บครับตัวนี้ สภาพสวยเก่าเก็บ ตัวนี้เป็นหัวคู่นะครับ หัวตัวนี้น่าจะห่างกันอยู่ประมาณ 45-50 เซนครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่มั่นใจเหมือนกัน 45-50 เซนครับ สภาพสวยครับ เป็นของเก่าเก็บ สภาพเป็นของเก่าเก็บครับ สภาพสวยเลยครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากเลยครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้คุยกันได้ สภาพสวยเก่าเก็บเลยครับ สภาพสวยเลย ตัวนี้เก่าเก็บ มาดูอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้เป็น หัวปลูกอ้อยเหมือนกันครับ หัวปลูกอ้อยสองหัว สองร่อง หนึ่งหัว ตัวนี้เป็นสองหัวครับสองหัวปลูก ตัวนี้สภาพก็ตามสภาพนะครับ ราคาก็จะถูกลงมา ตัวนี้ไม่มีถังปุ๋ยนะ ไม่มีถังปุ๋ยแต่ว่าอย่างอื่นครบนะครับ มีถังปุ๋ยแต่ว่าอย่างอื่นครบ ไม่มีถังปุ๋ยแต่ว่าอย่างอื่นครบนะครับ สภาพ ใช้งานได้ครับ ใช้งานได้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 30,000 บาทครับ ราคาอยู่ที่ 30,000 บาท ราคาต่อรองได้อีกนะครับ คุยกันได้ โอเคครับ ไอหัวปลูกอ้อยก็มีอยู่ตอนนี้มีอยู่4ตัวนะครับ มีอยู่4ตัว สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากมาดูก่อนก็มาดูได้ครับ โทรสอบถามก็ได้ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 จากร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ